สวัสดีค่ะ ต้นมะริดสวนตั้งสินนะคะ พิกัดสวนตั้งอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด ซอยรังสังกะสี สิบเอ็ด ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้นะคะเราก็กำลังขนต้นมะริดพันธุ์ไทยนะคะ ขนาดไม่เกินเมตรห้าสิบนะคะ จัดโปรโมชั่นจากต้น แปดร้อย บาทหรือ หกร้อย บาทนะคะ ให้คุณลูกค้า หนึ่งคันรถนะคะ คุณลูกค้าก็มาจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ จะนำต้นมะริดพันธุ์ไทยไปปลูกที่โคกอาโคกหนองนานะคะ ต้นสวยมากๆ ไซส์นี้ก็อายุประมาณสองปีแล้วนะคะ ปลูกอีกสองปีกว่าถึงสามปีก็จะเริ่มออกลูกนะคะ อันนี้เราก็ขุดหลุมปลูกเท่าถุงเดิมได้เลยค่ะ ถุงยาว เจ็ดสิบห้า เซนกว้าง สามสิบ เซนนะคะ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์สวยมากๆ ลงดินโตไวมากเลยนะคะสำหรับท่านใดต้องการต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ประหยัดเวลานะคะ คุ้มค่าดูแลง่ายนะคะ ขอแนะนำต้นมะริดพันธุ์ไทยนะคะ ขนาดไม่เกินเมตรห้าสิบต้น หกร้อย บาท ถูกใจแน่นอนค่ะ มีจัดส่งทั่วประเทศหรือว่าจะแวะมาเลือกชมที่สวนก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านมีโปรซื้อสิบแถมหนึ่งนะคะ ห้าสิบต้นขึ้นจะเป็นสิบแถมสองนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ